ครับกราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Special Force นะครับ กับปืน อ้าวเฮียไม่ค้าง กับปืนที่มีชื่อว่า เอ็ม ซี Ultimate นะครับ ไอปิงวะเนี่ย เนี่ย คนเกิดมันไม่เกิดนะเนี่ย ของห้องปิงเหรอ What the fuck ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นแล้ว ปิงเหรอ เริ่มเกิดแล้วมั้งมาแล้วโอ้โห ก็จะเกิด นี่ตอนนี้ก็จะมีขวานด้วยแล้วก็ เอ็ม โฟร์ สีสวยแล้วก็ป้ายสวยๆนะครับ ผมลอง เอ็ม โฟร์ ก่อนเฮ้ย อัน ปึ๊บ โอ้โหเต็มหัวเลย หลังจากที่เราห่างหายเป็นเดือนเลยนะเราก็จะมาวอร์มฝีมือกันไปเรื่อยๆผมเล่นมีปืนผมจะเน้นที่ด่านซิงเกิลนะครับเพราะถ้าเล่นทีมมันจะยากไป เล่นทีมจะยากไป โอ้โหอย่าเล่นขวาแม่งซ้ายมา ไม่เป็นไร timing แล้วไม่ดีแล้วอย่างว่าแหละ รัดด้วย นี่ตัวมึงก่อนเลยกัน โอ้ย เอามาผมก่อนนะครับเดี๋ยวโดนหลัง นี่ไง โอ้โหหลังเข้า ผมก็จะยิงหน้าหลังมันก็จะเข้าอ่ะ ก็เล่นยากหน่อย โอ้ยใครวะ แม่งเดทร้อยเมตร โอ้โหเดี๋ยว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  เกิดอย่างนี้ เกิดอย่างนี้ก็เล่นยากสิครับวัยรุ่น ใช่ไหม โอ้ย โอ้ยโอ้ยหนังหักเลย รีบเข้ากดดังก่อน เฮ้ย อือหือ อย่างบอกอย่างที่ว่า timing ใครดีก็ได้เปรียบ ไม่มีชักไวรับขี้เถอะครับเพื่อน ทำไมนะรับขี้ล่ะ รับขี้ก็ง่ายนิดเดียว เอื้อ ชักว่าวไปก่อน ไอ้ยี่กุนตีนเอ้ยไอ้ยี่ผมพูดคำหยาบโทษครับโทษครับ แต่พยายามไม่พูดคำหยาบเนอะ จะเป็นคลิปที่ใสสะอาด โมโหมากหัวร้อนมากก็จะด่าบ่อยๆหน่อยเอ้ย อย่างว่าแหละครับ ผมกลัวหลังเกิดมากเลยไอ้เหี้ยเนี่ยตรงนั้น โอ้โหพี่คุณผมนึกว่าพี่ไม่เห็นนะเนี่ย อุตส่าห์แอบ แต่พี่เขาเห็นก็ตามนั้นนะครับ โอ้ถ้าเป็นเดทนะมึงหลับแล้วเนี่ย แม่เป็นพกเฉยเลยผมเล่นน้องหมดมาเมื่อกี้เนี่ยลืมปืน โอ้พี่ไม่ตายเลยเหรอ พี่ถึกมากเลยอะ พี่ถึกมาก โอ้พี่ครับตัวร้านผมอีก เฮ้ย โอ้โหโดนหลังยิง เดี๋ยวนี้เขาแจกปืนร้อย ร้อยปืนออกใช่ป่ะ โอ้ไม่ตายอ่ะ ยิงไปขนาดนั้น เฮ้ยสกอร์ก็ไม่เท่าไหร่ได้อยู่ โอ้โห แล้วยิงผมหน้ายกเลย เอฟ เอ็น ทั้งนั้นเลยห้องเลยเนี่ย โอ้ กระสุนหาไม่เจอ มองไม่เห็นเลยไกลไป ปืนนี้ damage เข้านี่แหละครับ M M ดำ M M ถ้า M ดำ damage ผมไปคิวไปครับ ตอนนี้ไอโทรมาที่ของวาวนะ ว่าน่าจะเพื่อนผมแล้วมั้ง เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนน่าจะเป็นเพื่อนผมโทรมานะ เดี๋ยวผมไปไปหน้านะ น่าตามที่หนึ่งไม่ทันนะครับ พี่เขาไม่ตายด้วย พี่เขาไม่ตายด้วยถึกซะด้วย แต่ก่อนได้อยู่ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ ทำไมพี่เขาไม่ออกมา มาได้ผมละเขามาได้ผมละเรียบร้อย ลูกผมหมดไม่ให้หรอก ลูกผมหมด เรียบร้อยครับไม่ได้แชมป์ไม่เป็นไร เอาไว้โอกาสหน้าครับเดี๋ยวมาทำปืนใหม่ เดี๋ยวครับเจอกันเจอกันราตรีสวัสดิ์